จังหวัดลพบุรีจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนาถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติครับ ที่วัดเสาธงทองพระอารามหลวงตำบลท่าหินอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีนายอำพลอังคภากรกุลผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีได้เป็นประธานในฝ่ายฆราวาสนะครับและพระครูสิริจริยาภรณ์เจ้าคณะอำเภอเมืองลพบุรีเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ได้นำพระภิกษุหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการและพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดลพบุรีร่วมประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์และเจริญจิตตภาวนาถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันพระบรมราชสมภพพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรวันชาติและวันพ่อแห่งชาติในวันที่ 5 ธันวาคม 2566 ทั้งนี้เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรอีกทั้งยังเป็นการแสดงออกถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และเพื่อความเป็นสิริมงคลของปวงชนชาวไทยโดยพิธีนั้นเริ่มจากผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีประธานฝ่ายฆราวาสจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการพระรัตนตรัยจุดเครื่องทองน้อยเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรและถวายสักการะประธานสงฆ์จากนั้นพระสงฆ์จากวัดต่างๆในจังหวัดลพบุรีก็ได้ร่วมกันเจริญพระพุทธมนต์พร้อมกับผู้เข้าร่วมพิธีจนจบนะฮะจากนั้นก็ประธานสงฆ์ได้นำเจริญจิตตภาวนาเป็นเวลา 89 วินาทีครับ